คำว่าวิชาเดรัจฉานเนี่ย คือพูดตรงๆนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าลูกศิษย์ของอาตมาเนี่ย ซึ่งเขาได้ยินคำอย่างเงี้ย
อืม
แล้วเขาจะคิดยังไง
อืม
ต้องถามคำนี้ก่อน
อืม
อาตมาเคยไปว่าเขาเป็นนู่นเป็นนี่ใช่ไหม
อืม
เป็นว่าตั้งแต่เป็นพระ เป็นกระเทยเป็นตุ๊ดเป็นอะไรเคยไปพูดไหมไม่เคย
อืม
ไม่เคยไปพูดไม่เคยไปว่าเขาเป็นยังไงใครเป็นยังไงอาตมาไม่เคยไปว่าไปเคยทั้งสิ้น
อืม อืม อืม
ทำตัวดีมากหรือไงตอนเป็นพระ ต้องคิดแค่นี้ไม่ต้องคิดที่อื่น
อืม โกรธไหมโกรธเขาไหม
ไม่โกรธครับถ้าโกรธป่านนี้ก็ ป่านนี้ต้องมีเรื่องแล้วครับ
อืม
เพราะฉะนั้นที่ไม่โกรธเพราะเราเริ่มดับได้แล้ว
อ๋อ
ดับก็คือการบันดาลโทสะ
ครับ
มันจะเป็นบ่อเกิดแห่งความหายนะ
เขาพยายามกล่าวหาหลวงพี่นะว่าสิ่งที่ทำอยู่ก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่ถูกต้องหรอกพระส่วนใหญ่ที่ถูกต้องไม่ควรทำอันนี้ทำสร้างความเข้าใจผิดให้กับคนหลวงพี่อยากชี้แจงไหม
โอ้ไม่ต้องไปชี้แจงอะไรเลยครับ มันดูที่การกระทำ
อืม
วัดไผ่ล้อมทำงานอยู่มากมาย
อืม
ไม่เคยไปเรี่ยไรบอกบุญใคร
อืม
ถ้าโยมไม่เคารพศรัทธา
อืม
ในตัวอาตมาภาพ
อืม
จะช่วยเหลือคนได้ยังไง
อืม
ทั้งคนตายคนเป็นตอนนี้วัด
อืม
ตามหลักจะทำก็คือคนตายเดี๋ยวนี้คนเป็นก็มาอยู่ที่วัดแล้ว
อืม อืม อืม
จะมีโรงพยาบาล นครปฐมสาขาอยู่วัดไผ่ล้อมซึ่งบริหารดูแลโดยคณะสงฆ์วัดไผ่ล้อม
อืม อืม อ๋อ อืม
แล้วก็ช่วยเหลือญาติโยมได้วัน 400-500 คนทุกวัน
ไปโฟกัสเรื่องแบบนี้ดีกว่าเยอะ
ไปดีกว่าเยอะถึงได้บอกว่าอย่า เอามามันไม่มีไม่ไร้ค่า
อืม
โยมจะไปมองว่ามันมีค่าเลยครับ
อืมอืม
อย่าไปให้ค่าอะไรกับสิ่งอย่างนี้
อืม
ถ้าเราไปมองว่าเป็นสิ่งที่มีค่าเราก็ต้องออกไป
อืม
ไขว่คว้าให้ได้แต่มันไม่ใช่เป็นประโยชน์นั่นเอง
เรื่องจุดยืนทางการเมืองของหลวงพี่ยังคงเดิมไหมครับที่ได้ให้สัมภาษณ์ไปก่อนหน้านี้ว่าไม่ควรยุ่งพระไม่ควรยุ่งเกี่ยวกับการเมือง
คือที่ นักข่าวนะมาสัมภาษณ์อาต
อืม
มาไม่ได้
โพสต์เองพูดเอง
ไปพูดว่าเป็นอย่างนี้ไม่ใช่ฮะ
อืม
อาตมาทำงานเป็นประธานคณะทำงาน
อืม
แก้ไขปัญหาข้อขัดข้องข้อร้องเรียนระงับเหตุอธิกรณ์ของคณะสงฆ์ภาค 14 นะ
อืม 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 ครับ
ซึ่งประกอบไปด้วยจังหวัดนครปฐม
อ๋อ
สมุทรสาครกาญจนบุรีแล้วก็สุพรรณบุรี
ไม่ได้อยู่ๆอยากจะมาพูดแต่ทำเพราะทำตามหน้าที่
นี่คือตำแหน่ง ใช่ครับแล้วก็ผู้สื่อข่าวเนี่ยก็มาสัมภาษณ์
อืม
อาตมาก็บอกไปว่า มัน
ทำไม่ได้
ผิดกฎหมาย พระต้องเป็นมัชฌิมาปฏิปทา
อืม
ต้องเดินสายกลางและโยมเห็นอาตมาภาพอยู่พรรคไหนมั้งฮะ
อา
ไม่มีพรรคไหนทั้งสิ้นแล้วก็ไม่เคยไปยุ่งเกี่ยวกับการเมืองเลย
เออ เออ
ไม่เคยแม้แต่ครั้งเดียวก็ไม่เคย
อืม
เขาจะเลือกตั้งจะยังไงก็เรื่องของเขา
อืม
เราอยู่ในพระ ทุกคนก็มาขอศีลขอพร
อืม
จากพระทั้งนั้น
อืม
ก็พรมน้ำมนต์ให้พร
อืม
จะฝ่ายไหนฝ่ายไหนมาเราต้องทำตัวเป็นมัชฌิมาปฏิปทา
อืม
ก็คือการเดินสายกลางเราจะเดินซ้ายไปขวาไปไม่ได้เราต้องเดินกลางๆนั่นเอง
กังวลไหมหลวงพี่ว่าการที่มีคนออกมาโจมตีหลวงพี่อย่างนี้จะทำให้ความศรัทธาของกลุ่มลูกศิษย์ลดน้อยลงหรือมีใครมองไม่ดีอะครับ
โยมครับ จะดีจะชั่วมันก็อยู่ ที่ตัวเราทำ
อืม
จะสูงจะต่ำมันก็อยู่ที่เราทำตัวครับเพราะเราทำตัวไม่ดีทำตัวชั่วทำตัวเร็ว
อืม
ไม่มีใครเขามาเคารพศรัทธาหรอกครับ
อืม
ตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยคือหลักธรรมอย่างแท้จริง
อืม อืม
แล้วการที่เราเนี่ย
อืม
ได้พบเจอสิ่งเหตุการณ์อย่างเงี้ย
อืม
ทุกคนจะต้อง บันดาลโทสะขึ้นแน่
อา
ต้องมีเรื่องมีราวตีกันต่อยกัน
แต่ปลงแต่เราปลงให้ได้เป็นพระ
นี่อยู่กับวงการเขาถึงเรียกพระนักเลงอยู่กับวงการนักเลงมาตั้งแต่9 ขวบ
ครับ
ยันอายุ20 ปีครบบวชก็บวชและอยู่มาอีก30
อืม
ปีแล้วเนี่ยครับ
อืม
เพราะนั้นเห็น เรื่องราวมาโดยตลอด
มาหมดแล้ว อืม
เพราะนั้นสิ่งที่จะทำได้ก็คือหลักธรรมคำสั่งสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและโดยเฉพาะสำคัญที่สุดคือบรมครูบาอาจารย์
อืม
ก็คือพระเดชพระคุณหลวงพ่อพูนท่านสอน
อาหลวงพ่อคูณ
ให้อยู่ในศีลสมาธิปัญญา
อืม
ถ้าอาตมาภาพ ทำตัวไม่ดีไม่มีใครเขามาเคารพศรัทธาหรอกครับ
อืม
ก็คิดไปแค่นี้พอ
ไม่ต้องให้ใครมาบอกหรอก
ไม่ต้องมาบอกครับเพราะนั้นสิ่งนี้สำคัญที่สุดคือสิ่งนี้นั่นเอง
ครับ
นะ
เรียบร้อย